มันก็ถึงเวลาที่กูต้องออกมาเก็บกวาดภัยที่หลุดบัญชาจะฆ่าพวกแม่งพวกปฏิปักษ์กูไม่เอ่ยนามรู้สึกว่าแม่งกระดากปากเสียนิสัยไปถึงสันดานกูเลยออกมาประดากาศอะโยมึงแค่ต้องผ่านกูแค่ไปเรียกไม่ต้องเทียบกันดีกว่าก็นึกว่าเฮี้ยมแต่มึงก็มันดีกว่าคำของสลันที่มึงหลุดมาจากปากสัตว์และต้นตีนนี่มึงเลิกซะดีกว่านี่กูมาเตือนมึงคนฟังในหาใจของคนอื่นมันไม่เท่แต่มึงกล้าคิดเองสักทีอย่าให้กูต้องประกาศไอ้สัตว์มึงควรจะฟังคำกล่าวของสัตว์ข้าบอกดูงงไม่ต้องอ่านประวัติเขียนด้วยตำนานให้พวกคนต้องมาจับว่ากูเก็บไอ้สองของผู้เสสวะมึงแค่โดนลมไปดาบตะวัดใช้ลงในลำที่กูเขียนด้วยประหัตแปลเอาด้วยเสียงในพื้นที่เงียบสงัดกูก็เพียงแค่มาโชว์ไม่จำเป็นต้องรู้จัก เจอกันรอบหน้ากูสัญญาจะเอาจริงมึงมันก็แค่พายศึกมาพูดจะเอาคิงยึดแม่ยึดแม่ลงปีแบบเนี้ยจะให้กูกลัวจริงหน้าตลกชิบหายฝันไว้สกายมันได้แค่ตัวปิง มันยังไม่จบคำกูยังไม่หมดเสียงของมึงที่ส่งรอบออดิชั่นโดนหลุดระบบใช้ reverse เข้ามาประกบลูกของมึงแม่งยังไม่สดไม่กล้าจะเปิดหน้าในความเป็นจริงแม่งยังกระสบ โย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 จริงๆกูไม่ได้อยากจะเขียนแค่นี้นะแต่ค่ามึงน้อยไปแต่กูขอแถมนิดนึงแล้วกันโยเรากูเข็นฆ่าแต่ไม่ทำนาบนหลังใครแค่อยากจะเห็นหน้าประกาศออกมาก็ฟังใจศักดิ์ศรีของผู้กล้าจะไม่ใช่ดาบของผู้ใดมึงใช้ลามคนอื่นมากลับกูไม่ให้ค่าด้วยซ้ำไป
ก่อนจะเริ่มอ่ะผมขอพูดอะไรเนี่ยดิ จริงจังเลย ในเกมเราเดือดแต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้เกลียดกัน respect คนเข้าแข่งขันทุกคนครับเราไม่ได้เหยียดกัน ขอโทษที่คำมันอาจจะแรงไปเสียดแทงใจ แต่ถ้าเจอไปพานลงผมบอกตรงขี้เกียจฟังไอ้เหี้ย <laughs> Yeah เฮ้ยพี่ชายผมดูทรงแล้วพี่จะชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเหรอ audio พี่แย่จัดพี่อัดเพลงในเครื่องซักผ้าเหรอดูสภาพพี่น่าจะขาดเพราะความอบอุ่นไม่มีใครคบคือเพื่อนไม่เอาบ้างเหรอพี่บ้าเหรอเจอกับผมพี่กล้าเหรอความสามารถเราห่างกันห้าหลาอย่าห่วงเลยพี่ได้เกิดไปผมไอสัตว์ผมไม่ได้สนก็ผมไม่ให้ค่าหมากับแค่ไอ้แก่ที่แรปยังไม่เข้าใจสัมผัสแบบพี่เขารอบได้ไงผมคงจะไม่กล้าถามกูไม่ได้แพ้กูไม่ได้ cap แต่ว่าฝีมือมันก็ยากของเขาจอมไม่ก็คงไม่ได้แรปแล้วก็วันนี้ก็มาถึงวันที่มึงได้ตกรอบนะมันไม่มีเวลาให้ได้ act กูบอกไปแล้วว่าตัวกูไม่เก่งสายแต่ว่าคุยมึงเลยแต่ยังไม่ได้แท็บไอ้สัตว์แต่พี่ก็จะโฟกับมึงอีกกูไม่ได้หลอกแต่อยู่โฮมึงจีบโชว์ตึงอีกโซมโลจิกแต่ว่าไฟในตัวกูไม่ก็แรงไปกับโดเมนิก Rap and made it snap and head fuck you pussy boys Z A M V M I made it.
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็ไม่เข้าใจว่ะไอ้สัตว์ วัยแก่อย่างมึงที่แม่งแรปไม่เข้าใจสัมผัสเหี้ยเลยไม่เข้ารอบมาได้ไงไว้สัตว์ คุยโคตรกากไอ้เหี้ยกูซึนามิมึงอุทกกับภัยและหลังจากจบราวนี้ก็เชิญมึงวกกลับไป เก๋ามาก่อนไอสัตว์มึงจะไปชกกับใครแต่กูติดอยู่อย่างหนึ่งคือแม่มึงโมกสาใจของกูแปลกกูแต่งสลับบาฟังและจอประดับตาสัตว์มึงเดินไปจัดจานรอให้กูนั้นกลับมาที่มึงออกกูกลับยานทำกับมึงเป็นผักปลาคนเขาว่ากูโหดไอสัตว์บางคนเขาบอกกูอัดตามั้งไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงถอยออกมากูสอยกับบ้านที่ไอ้เหี้ยนี่เขาเรียนไม่จบเพราะว่าเราหอยอาจารย์มารยาทก็คงไม่มีเพราะว่าที่บ้านไม่สอนสันดานขอบอกกับมึงไว้ข้อหนึ่งดิก็ไม่มีใครก็ชอบมึงนี่ไอ้สัตว์แล้วมึงสงสัยใช่ป่ะทำไมเปิดบีทมากูต้องพูดก่อนมาตบมึง <coughs> ก็เสียงกูหล่อกับพ่อมึงอีกไอ้เหี้ย พอแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่แรปแล้วไอ้เหี้ย แค่นี้ไอ้เหี้ยแก่ที่แม่งยังไม่เข้าใจสัมผัสเหี้ยอะไรแบบมึงอ่ะ มันจะสู้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์โคตรกากเลยกูบอกตรงแรปเหี้ยอะไรของมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแล้ว track นี้กูไม่อัดแม่งแล้ว ad-lib ไอ้สัตว์จริงๆกูไม่มีเวลาไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์